ออกแล้วจ้า
บ่รู้จักฮอด
ดับสี่ ไล่สาม
บ่จักฮอดนมแม่
อืม อ๋อก็สิ สายแหงไม่ได้ขาดมันขาดเองบ่
อืมเพราะมันนั่นสุดสายแง่ยาวนี่เป็นดิ
มันก็ต้องถ่าสายแหออกมันพุ่นตัวละแต่ละตัวมันก็สิออกอีก
เราบ่
ซึ่งมันก็หลุดเองสิดิ
ตอนนั้นก็ยังไม่มันดิ้นอยู่แหละซุ่ม
มาอีกแล้วเอาตัวมาอีกแล้วเอาเร็วมาอีกแล้วแปด
โอ้ เอาเก้าดูบัดเอามีบ่
อืม
เก้า
โอ้สายแหมันอันนั้นตัวลายนั่นตัน โอ้สู้ๆลูกสู้ๆ <laughs> มันก็สิเจ็บน้องก็ได้เนาะจนหมอจนนั่นเบิดออกอีกแล้วตู้ตู้ออกอีกแล้วออกแล้วเบ่งแล้ว ลบดู
ลบออกมาซุ่มนี่น่ะเก้าแล้วบ่
เขาสิออกมา
เก้าบ่มันออกมาแล้ววะ
บ่ออกมาตัวเดียวลงอย่างสามหกเจ็ดแปดเก้าที่ใส่ละมุนไปใส่ละบ่มันใจขาดแล้วบ่เฟี้ยงหุ่น
หุ่นอยู่ทั้งหัวแม่น
อืม
นี่
บ่ไม่แล้วตู้นี่เบ่งอยู่
นี่
เบิดแล้วเด้เก้าเท่านี้บ่
เก้าวะ
อืม
มันแปดวันนี้
ก็ออกมาเมื่อกี้เมื่อก่อนหารบ่ออกมาอีกสามเด้ เออแปด ก็ทอเก้าแล้วแปด สายแฮนยังบ่หลุดอยู่ล่ะ
คนเดียวตัวนั้น
สายลกมัน
ทั้งหัว
อ๋อคือสิเจ็บเนาะอีหลาเนาะ หลวงพ่อหมอบ่อยากกินนั่นอาหารหรอบ่
ห่อนเศร้าปานนี้
มันดูดนมเป็นเลยเด้หักออกมา
โอ้สายแฮมน่ะพวกมันบ่บ่ตัดให้มันบ่หึ
ยังว่าแต่สิขาดตอนใดซั่นที่บ่สิพันคอกันอยู่ซั่น
ยังมันตัว อืม
โอ้ขาดเองกันเด้ตู้มันก็ขาดเองกันเด้เห็นบ่
ตัวนี้มันไปใส่บ้านไหน
มันหักก็ออกรุ่นหมูเนาะ
ยังอยู่ที่
หมอคือจังหมอคือจังนั่นมันก็สิเมื่อยล่ะตู้ พอมันพอมันน่ะหมูตัวนั้นขี้ข้อแม่ <laughs> เกี่ยงมันลั่นเลยตอนนั้นเนาะมันก็ออกมันก็ได้ไข่ไว้
ยังอยู่ที่นี่
เนาะคิดว่ายั่งบ่คือจังได อืม สองสี่หกเจ็ดแปด แปดตัว เด็ดสายแฮหลุดละตัว เบิดแล้วล่ะลูกว่า ได้แปดนี่แหละ มันเป็นผงเบิดเอาโลด หมอยัน <laughs> หมอดูดออกหมอดูดอันไว้เพชรผงนอน ขนาดเฮ็ดห้องเอาไว้ห้องกับบ่นอนเนาะดูดขึ้นมาคือเก่า
โอ้เก่งแต่ว่าเสียงอันมือถือไปก็บ่ฟังแล้วดูอีหลีต้น
เบิดแล้วล่ะตู้
ไสนะ
มือถูจังไหน
คือเอาอันนั้นเนี่ยปั่นไปเสียงไว้อยู่